ก่อนหน้านี้ Ford ได้เปิดตัว Ranger Super Duty ในตลาดออสเตรเลียไปแล้วนะครับ โดยรุ่นนี้ก็คือทำออกมาเพื่อสำหรับลุยงานหนักบรรทุกหนัก หรือว่ารองรับสำหรับภารกิจพิเศษโดยเฉพาะจากโรงงาน ก็เป็นรุ่นย่อยใหม่ของเขา เปิดตัวที่ออสเตรเลียไปแล้ว ตลาดเมืองไทยอีกไม่นานนับจากนี้เจอกัน หรือเร็วๆนี้เจอกัน ล่าสุด Ford Thailand ได้ปล่อย teaser ออกมา ก็คือ teaser ของเขาจะเห็นด้านหน้ารถของ Ranger Super Duty ซึ่งใน teaser ก็บอกว่า ท้าทายทุกความแกร่ง เตรียมพบกับที่สุดของความแกร่งตัวจริงจาก Ford Ranger ที่นี่ Ford Ranger Super Duty Trust Unlimited อันนี้ก็คือ Ford ก็ได้ปล่อย teaser ออกมาแล้วนะครับสำหรับ Ranger Super Duty ก็คืออีกไม่นานนับจากนี้เจอกัน ก็อาจจะเป็นช่วง Motor Expo 2025 เจอกัน แต่ว่าอาจจะโชว์ตัวอย่างเดียว หรือว่าอาจจะเปิดราคาเปิดรับจองด้วย แต่ว่าพร้อมขายพร้อมส่งมอบจริงๆ จะเป็นปีหน้า 2026 ก็คืออาจจะเป็นช่วงต้นปี ก็ก่อนหน้านี้คือมีข้อมูลออกมาว่าเขาจะเปิดตัวในไทยปี 2026 นะครับ แต่ว่าในงานอาจจะมาโชว์ตัวก่อนก็ได้สำหรับ Ranger Super Duty นะแต่สำหรับ Ford Ranger Super Duty จุดเด่นของเขาก็คือทำออกมาแบบรองรับน้ำหนักบรรทุก ก็คือน้ำหนักตัวรถรวมบรรทุกทำได้ 4.5 ตันจากโรงงาน รองรับน้ำหนักลากจูงได้สูงสุด 4.5 ตันจากโรงงาน แล้วก็รองรับน้ำหนักรถสูงสุดรวมบรรทุกและลากจูง สูงสุด 8 ตันจากโรงงานนะ อันนี้ก็คือเรื่องของตัวรถจุดเด่นของเขา กับเครื่องยนต์จะเป็นดีเซล V6 3.0 250 แรงม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด มีขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วก็มีโหมด 4A ก็เป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกับใน Ranger Wildtrak V6 3.0 นะครับ ก็นอกจากนี้ก็จะมีอย่าง Front Rear Locking Differential ก็ให้มานะสำหรับ Super Duty ก็ภายนอกของเขาก็คือภายนอกอันนี้จะแบบจุดต่างจาก Ranger ปกติ ทั้งกระจังหน้า กันชนหน้า โป่งล้อ โป่งจะใหญ่กว่ารุ่นปกติ แล้วก็มีคิ้วล้อมา แล้วก็มีติดตั้ง snorkel มา รวมถึงอย่างกระจกมองข้างก็มีกระจกแบบปกติ หรือว่ากระจกที่เป็นแบบยื่นออกมาก็มีเช่นกัน ล้อก็จะเป็น ล้อเป็นแบบน็อตล้อ 8 รู ยางเป็น All Terrain ไซส์ 33 นิ้ว มาให้จากโรงงานนะครับ ภายในอันนี้ก็เหมือน Ranger ปกติ แต่ว่าก็มีแปะ Super Duty มา อุปกรณ์ความปลอดภัย อันนี้ก็แบบพวก ช่วยเหลือต่างๆ กล้องรอบคัน เตือนการชน Adaptive Cruise Control อันนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็แบบเหมือน Ranger ปกติ คือจุดเด่นของเขาก็จะเป็นเรื่อง รองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุดจากโรงงาน ทำมาเพื่อสำหรับ ลุยหนักหรือว่าบรรทุกหนักจากโรงงานนะ เรื่องราคาอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไป เขาก็มีตัวถังทั้ง Single Cab ตอนเดียว ทั้ง Open Cab Cab 2 ประตู รวมถึงตัว 4 ประตู แต่ว่าราคาอันนี้ต้องรอดูต่อไป ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอย่างน้อยต้องมีย่าน 1 ล้านกว่าบาท ก็อาจจะ 1 ล้านกลางๆขึ้นไปนะครับ ก็เป็นไปได้อยู่ ตัวนี้เขาทำมาขายสำหรับคนที่แบบ อยากได้รถที่บรรทุกหนักได้จากโรงงาน หรือว่าใช้งานหนักหรือเอาไปลุยหนักๆทำออกมาให้จากโรงงาน ตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะ ก็ราคาอันนี้ไม่เบาแน่นอนนะครับ ก็แบบอยากได้ ออกมารองรับแล้วจากโรงงาน คือเดิมๆก็ขนได้ 4 ตันกว่า อันนี้ก็เป็นจุดที่ น่าสนใจของเขานะ ก็แบบคนที่จะซื้อ ก็กลุ่มลูกค้าก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่แบบ ไม่ทำ มอเตอร์โฮมพวกรถแคมปิ้ง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เอาไปลุยหนักๆ หรือว่าใช้ภารกิจพิเศษ หรือว่าอาจจะเป็นเกษตรกรชาวสวนเจ้าของสวน ซื้อไปขนอย่างเช่นทุเรียน ก็เป็นไปได้นะครับ ก็แบบเขารองรับน้ำหนักบรรทุกมาให้จากโรงงานแล้ว รถเดิมๆใช้งานกันเอง ก็แบบราคาระดับนี้คงไม่ให้ลูกน้องขับ ซึ่งแบบเขาทำมาให้แล้ว ตรงนี้ก็คือความน่าสนใจของเขาก็แบบ ทำมาให้จากโรงงาน ทำมาให้เสร็จจบๆ แล้วก็รองรับน้ำหนักบรรทุก หรือว่าลุยหนักๆก็ได้ อันนี้คือจุดที่น่าสนใจของ Ranger Super Duty นะครับ ก็อย่างไรก็ตามก็คือต้องรอดูตัวรถคันจริงว่าจะเป็นอย่างไร ก็ Motor Expo 2025 เจอกัน ก็อาจจะโชว์ตัวก่อน หรือว่าอาจจะเปิดรับจอง หรืออาจจะเปิดราคาด้วย หรืออาจจะโชว์ตัวอย่างเดียว อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ คิดเห็นอย่างไรกับ Ranger Super Duty ก็คอมเมนต์กันได้นะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ